สวัสดีค่ะ มาพบกับแนทอีกแล้วนะคะ ในรายการ Asia Bookie Live Thailand ค่ะ รายการที่จะพาทุกคนมาขมวดเกี่ยวกับข่าวกีฬานะคะ โดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลทั้งในและต่างประเทศเลยค่ะสำหรับข่าวแรกของวันนี้นะคะ ก็พูดถึงลิเวอร์พูลค่ะ ที่เขาเปิดบ้านชนะนอริชสามประตูต่อหนึ่งด้วยกันนะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะหงแดงเขาเจอทีเด็ดของดินสมิธนะคะ ตัวแสบทีมนอริชนั่นเองค่ะ พลิกเกมนำก่อนนะคะ ก่อนที่จะได้ลิเวอร์พูลกลับมาแซงภายใน สาม นาทีจากประตูของซาดิโอมาเน่และโมซาลาห์นะคะ และก่อนที่หลุยส์ดิอาซค่ะจะมาปิดท้ายแบบเหนือๆเอาชนะทีมท้ายตารางไปแบบลุ้นๆกันมากเลยนะคะ สาม ประตูต่อหนึ่งด้วยกันค่ะลิเวอร์พูลนะคะก็ยิงประตูเฉลี่ย สองจุดแปด ลูกนะคะ ต่อเกมในการเจอกับนอริชซิตี้นะคะ ก็นับเป็นอัตราที่สูงที่สุดค่ะเมื่อเจอกับคู่แข่งที่ลงสนามพร้อมกันอย่างน้อย ห้า นัดในพรีเมียร์ลีกนั่นเองค่ะ และซีซั่นนี้ค่ะ พวกเขาก็ยิงนอริชสามประตูต่อศูนย์ถึง สอง ครั้งด้วยกันนะคะ ในการที่เขาเจอกันในลีกแล้วก็ในเกมคาราบาวคัพนั่นเองค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะลิเวอร์พูลก็ไล่แมนซิตี้นะคะ เหลือเพียงแค่ หก คะแนนหลังค่ะพลิกยิงแซงนอริชสามประตูต่อหนึ่งในเกมที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เดินหน้าลุ้นแชมป์ต่อไปด้วยค่ะ และข่าวที่สองนะคะ ก็ยังอยู่กับทีมลิเวอร์พูลค่ะ และก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะคะ ให้กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ค่ะ กับการยิงประตูลูกที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้กับทางสโมสรนะคะ ในเกมเอาชนะนอริชซิตี้สามประตูต่อหนึ่งที่แนทได้พูดไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ และประตูของซาลาห์ลูกนี้ค่ะ ก็เป็นประตูที่เขายิงให้กับหงแดงนะคะ หลังจากที่เขาผ่านการลงสนามไป สองร้อยสามสิบสาม เกมค่ะ ตั้งแต่ที่เขาย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ เลยทำให้เขากลายเป็นนักเตะรายล่าสุดค่ะ ที่ยิงได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ประตูนะคะ ให้กับทีมลิเวอร์พูลค่ะ ตามรอยตำนานหลายๆคนค่ะ อย่างเช่น เอียน รัช สตีเฟน เจอราร์ด ร็อบบี้ ฟาวเลอร์ ไมเคิล โอเว่น นะคะ และแฮร์รี่ แชมเบอร์ส นั่นเองค่ะ และซาร่าก็กล่าวอีกว่าครั้งนี้นะคะ เป็นผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม และเขาก็แฮปปี้มากค่ะ สำหรับการทำประตูที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้กับทีมลิเวอร์พูลนั่นเองค่ะ ข่าวที่สามนะคะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ ก็แพ้สเปอร์ในบ้านของตัวเองเลยนะคะ ก็เลยกลายเป็นข่าวดราม่าค่ะ เมื่อริยาดมาเลสค่ะ มายิงประตูตีเสมอให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในนาทีที่ เก้าสิบสอง นะคะ แต่สเปอร์ค่ะที่เคยยิงนำได้ตลอดก็ไม่ได้ยอมแพ้นะคะ ได้แฮร์รี่เคนมาโขกประตูชัยให้ในนาทีที่ เก้าสิบห้า ติดต่อกันเลยค่ะ พาทีมชนะ สาม ประตูต่อสอง นะคะ แถมทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยแพ้สเปอร์คาบ้านในซีซั่นนี้ด้วยเควินเดอบรอยน์นะคะ กองกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้กลับมาคืนฟอร์มมีส่วนร่วม เจ็ด ประตูใน แปด เกมหลังของพรีเมียร์ลีกนะคะ ในขณะที่ท็อตแนมสเปอร์ค่ะ แพ้รวด สาม เกมหลังนะคะ แต่พวกเขาชนะ สาม จาก สี่ แมตช์ล่าสุดที่เจอกับซิตี้ด้วยค่ะ และอีกหนึ่งเกมนะคะที่สู้กันอย่างสูสีค่ะ อย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะคะ ที่ออกยิงนำด้วยเครกดอสันค่ะ แล้วนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะคะ เขาก็ไม่ได้ยอมไล่ตีเสมอจากโจวิลล็อกในท้ายเกมค่ะ ช่วงหลังนะคะ เขาก็ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ เวสต์แฮมเขาก็เลยแบ่งแต้มกับนิวคาสเซิลไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะคะ แล้วก็อดขึ้นอันดับสี่นั่นเองค่ะ จากเกมนี้ค่ะ ในครั้งนี้ทำให้ ห้า หลังสุดในลีกนะคะ พวกเขาชนะแค่หนเดียวค่ะ แล้วก็พลาดโอกาสที่จะขยับขึ้นไปอยู่อันดับสี่นะคะ แล้วก็อาจจะถูกอาร์เซนอลค่ะ ทำแต้มตีเสมออีกด้วยค่ะ และข่าวสุดท้ายนะคะ ก็พูดถึงทีมเชลซีค่ะ ที่สู้กันมาอย่างสูสีเลยนะคะ หลังจากที่เชลซีค่ะ เขาเล่นไม่ค่อยจะขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ต้องรอถึงนาทีที่ แปดสิบเก้า เลยทีเดียว ที่ได้ฮาคิมซีเยกค่ะ เป็นคนยิงประตูให้กับทีมนะคะทำให้ชนะคริสตัลพาเลซหนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะทำให้พวกเขาเก็บชัยชนะ สอง เกมติดในลีกได้นะคะ แล้วก็ขยับขึ้นไป ห้าสิบ แต้มค่ะนำหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ เจ็ด คะแนนนะคะ แล้วก็ยังรั้งอยู่ที่อันดับ สาม ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข่าววันนี้นะคะแนทก็ขอฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามกดให้กำลังใจแนทและติ๊กด้วยนะคะอ้อแล้วก็อย่าลืมนะคะ วันนี้ค่ะเวลา สองทุ่มเรามาเจอกับการไลฟ์ของติ๊กกันด้วยนะคะ เข้ามาให้กำลังใจเพื่อนแนทกันเยอะๆนะคะ ยังไงวันนี้แนทขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ค่ะ มาพบกับ Asia Bookie Live Thailand ได้ในทุกๆวันเลยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ